ผู้ที่เริ่มใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดโดยเฉพาะในช่วง สองถึงสาม เดือนแรก อาจจะพบว่ามีอาการเลือดออกได้บ้าง แต่อาการก็จะดีขึ้นหลังจากใช้ยาคุมต่อเนื่องไปประมาณ สาม เดือน แต่ถ้าหากว่าใช้ยาคุมมาต่อเนื่อง สาม เดือนแล้วก็ยังมีอาการเลือดออกอยู่
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ วันนี้แม่จ๋าจะมาตอบคำถามกันอีกแล้วค่ะ เป็นคำถามเกี่ยวกับการมีเลือดออกในขณะที่กินยาเม็ดคุมกำเนิด ซึ่งเลือดที่ออกนี้นะคะ ออกหลังจากที่มีประจำเดือนไปแล้ว ประจำเดือนเพิ่งหมด แล้วก็มีเลือดออกค่ะ เกิดจากอะไรคะ แล้วต้องทำอย่างไร คำถามนะคะ ส่งมาจากน้องผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะ น้องนะคะ ส่งคำถามมานะคะว่าหนูมีเลือดออกจากช่องคลอดคล้ายประจำเดือนค่ะ แต่ประจำเดือนนะคะ หมดไป สิบสาม วันแล้วค่ะ แล้วหนูกินยาคุมแบบรายเดือนด้วยนะคะ วันนี้หนูกินยาอยู่นะคะ หนูอยากทราบว่าเลือดที่ออกมันเป็นเพราะอะไรคะ จากที่น้องเล่ามานะคะ ที่แม่จ๋าจับใจความได้นั่นก็คือ น้องเนี่ยกินยาเม็ดคุมกำเนิดอยู่ แล้วก็ประจำเดือนเนี่ยเพิ่งหมดไป หมดไปได้ประมาณ สิบสาม วันซึ่งช่วงนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงที่ไม่มีประจำเดือน เพราะว่ารอบเดือนเราเนี่ยจะต้องห่างกันอย่างน้อยก็ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน แต่อันนี้เพิ่งประจำเดือนหมดไปได้ สิบสาม วัน แล้วก็มีเลือดออก นั่นแสดงว่ามีเลือดออกระหว่างการกินยาเม็ดคุมกำเนิดอยู่นะคะ ภาวะเลือดออกจากช่องคลอดนะคะ ที่เกิดจากการกินยาเม็ดคุมกำเนิดก็จะแบ่งออกได้เป็นสองแบบค่ะ หนึ่งนะคะ คือเลือดออกหลังจากกินยาคุมแบบแผงชนิด ยี่สิบเอ็ด เม็ดหมดแผงแล้ว หรือกินยาคุมแบบแผงชนิด ยี่สิบแปด เม็ดไปครบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดแล้ว ก็จะเริ่มมีเลือดออกในเม็ดที่ ยี่สิบสอง หรือในช่วง เจ็ด เม็ดหลัง ซึ่งไม่มีฮอร์โมน ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นเลือดที่ออกแบบปกติค่ะ นั่นก็คือเลือดประจำเดือนนั่นเองนะคะและสองคือเลือดที่ออกในช่วงการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดอยู่ อาจเกิดขึ้นได้ในทั้งช่วงครึ่งแรกหรือครึ่งหลังของรอบเดือน ซึ่งก็ต้องหาสาเหตุแล้วก็ทำการแก้ไขกันต่อไปค่ะ แต่น้องๆสาวๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เลือดออกแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นได้สองลักษณะค่ะ หนึ่งคือเลือดออกมากจนต้องใช้ผ้าอนามัยสองคือเลือดออกเล็กน้อยกระปิดกระปอยไม่ต้องใช้ผ้าอนามัย กลไกการเกิดเลือดออกยังรู้ไม่แน่ชัดนะคะ แต่ก็สามารถจะพออธิบายได้ว่าการกินยาเม็ดคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนรวม ที่มีทั้งเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนที่จำหน่ายอยู่ทั่วไปนะคะ ฮอร์โมนสองตัวนี้นะคะจะเข้าไปในร่างกายอย่างต่อเนื่อง โดยจะไปมีผลต่อเยื่อบุผนังมดลูกแล้วก็หลอดเลือด ทั้งทำให้ผนังมดลูกหนาตัวขึ้นหรือบางตัวลง และส่งผลต่อการฝ่อและการขยายต่อมต่างๆ ภายในผนังมดลูก ดังนั้นนะคะ สาเหตุของการมีเลือดออกก็อาจจะเกิดได้จากการเปาะแตกของหลอดเลือด และการเปลี่ยนแปลงของผนังมดลูก จากการตอบสนองต่อฮอร์โมนค่ะ และการมีเลือดออกกระปิดกระปอยในผู้หญิงที่รับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ ก็มักจะเกิดในผู้หญิงที่เริ่มรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดใหม่ๆโดยเฉพาะใน สองถึงสาม เดือนแรก ซึ่งเป็นอาการข้างเคียงจากการกินยาที่พบได้บ่อยถึง ยี่สิ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ไม่เป็นอันตรายนะคะ และหลังจากกินยาคุมไปประมาณ สาม เดือนแล้ว อาการเลือดออกก็จะค่อยๆดีขึ้น และพบน้อยลงนะคะ อาจจะพบได้เพียงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับคำแนะนำในกรณีนี้นะคะ ให้ลองใช้ยาคุมไปสักประมาณ สาม เดือนค่ะ ยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยานะคะ เพื่อให้ร่างกายได้รับฮอร์โมนอย่างต่อเนื่อง ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดไม่เปลี่ยนแปลง และก็มีแนวทางในการป้องกันการเกิดภาวะเลือดออกกระปิดกระปอยในระหว่างที่ใช้ยาคุมดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ควรกินยาคุมให้ครบทุกวัน ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะและก็ควรกินในเวลาเดิมๆทุกวันด้วยนะคะ เพราะการที่ลืมกินยาคุมเป็นสาเหตุหลักเลยค่ะ ที่ทำให้เกิดอาการเลือดออกกระปิดกระปอย เพราะร่างกายได้รับฮอร์โมนจากยาคุมไม่ต่อเนื่องค่ะ สองนะคะ ผู้ที่สูบบุหรี่แนะนำให้หยุดสูบบุหรี่ค่ะ เพราะสารในบุหรี่นะคะ มีฤทธิ์ในการต่อต้านการออกฤทธิ์ของฮอร์โมนเอสโตรเจนในยาคุม และมีผลกระทบต่อการมีประจำเดือนค่ะ สามนะคะ หากว่าใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดร่วมกับการรับประทานยาบางประเภท อาจทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อกันได้ค่ะ เช่นนะคะ ยาปฏิชีวนะ อย่างเช่นแอมพิซิลิน ยาซัลฟา เพนิซิลิน ยานอนหลับ ยาคลายเครียด ยาไลแฟมพิซีน จะมีผลให้ประสิทธิภาพของยาคุมทำงานได้ไม่ดี และส่งผลทำให้เลือดออกได้ ถ้ามีความจำเป็นต้องรับประทานยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะต่างๆเหล่านี้ ควรจะปรึกษาแพทย์นะคะและแจ้งให้แพทย์ทราบว่ารับประทานยาคุมอยู่ด้วย อาจจะต้องมีการปรับยาคุมให้มีฮอร์โมนสูงขึ้นค่ะ สี่นะคะ สำหรับผู้ที่ใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดแบบชนิดฮอร์โมนรวม สูตรชนิดที่มีเอสโตรเจนต่ำนะคะ เช่นมีฮอร์โมนเอสโตรเจน ยี่สิบ ไมโครกรัม เป็นสาเหตุสำคัญเลยนะคะ ที่อาจจะทำให้เกิดอาการเลือดออกกระปิดกระปอยได้ เพราะว่ามีระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำค่ะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนนะคะ มาใช้ยาคุมชนิดที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงขึ้นเป็น สามสิบ หรือ สามสิบห้า ไมโครกรัม แต่ถ้าใช้แบบ สามสิบ ไมโครกรัมแล้วเลือดยังออกอยู่ ก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้ที่ขนาด ห้าสิบ ไมโครกรัมค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนยาคุมนี้นะคะ แนะนำว่าควรจะปรึกษาแพทย์ หรือว่าเภสัชกรที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ ห้า นะคะ ยาคุมที่มีขนาดฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนต่างกัน ไม่ได้มีผลต่ออาการเลือดออกกระปิดกระปอยที่แตกต่างกันนะคะและคำแนะนำหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าน้องรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดแล้วมีเลือดออกมาก ควรจะหยุดยาคุมชุดนั้น รอให้ประจำเดือนหาย แล้วค่อยเริ่มต้นยาคุมชุดใหม่ แต่ถ้าหากว่าเปลี่ยนวิธีการมาเป็นแบบนี้แล้ว เลือดยังออกมาก ออกนานอยู่ แนะนำว่าควรจะหยุดการคุมกำเนิดก่อน แล้วไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุของอาการเลือดออกนะคะ เพราะถ้าถ้าหากว่าเลือดออกมากออกนาน นั่นอาจจะมีสาเหตุมาจากโรคอื่นๆทางนรีเวชก็ได้ค่ะ โรคที่ทำให้มีอาการเลือดออกผิดปกติได้นะคะ ก็เช่นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หนองในเทียม หรือตกขาวผิดปกติ การตั้งครรภ์นอกมดลูก หรืออาจจะเป็นมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก เนื้องอกที่ปากมดลูก หรือเนื้องอกรังไข่ค่ะ สรุปนะคะ ถ้าเป็นผู้ที่เริ่มใช้ยาเม็ดคุมกำเนิด โดยเฉพาะในช่วง สองถึงสาม เดือนแรก อาจจะพบว่ามีอาการเลือดออกได้บ้าง แต่อาการก็จะดีขึ้นหลังจากใช้ยาคุมต่อเนื่องไปประมาณ สาม เดือน เพราะร่างกายได้รับฮอร์โมนจากยาคุมอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าหากว่าใช้ยาคุมมาต่อเนื่อง สาม เดือนแล้วก็ยังมีอาการเลือดออกอยู่ ก็ควรจะมาทบทวนนะคะว่าการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดของคุณนั้นถูกต้องไหม รับประทานยาสม่ำเสมอไหม ติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ลืมรับประทานยา รับประทานยาในเวลาเดิมๆหรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าใช้อย่างถูกต้องแล้ว ถูกต้องทุกอย่าง แต่ก็ยังมีเลือดออกอยู่ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนขนาดของฮอร์โมนในยาคุมค่ะ และที่สำคัญถ้าหากว่ามีเลือดออกมากผิดปกติ เลือดนั้นอาจไม่ได้เกิดจากยาคุม ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุอย่างละเอียดนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการคุมกำเนิดประจำเดือนน้องสาว inbox มาพูดคุยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ